ขอจน ต้องจากจนบ้านนา ต้องจากมารดาเข้ามาเย็บผ้าอยู่เมืองสวรรค์
กราบสวัสดีสบาย
มีทุกคนเนาะ
ลืมเลย กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้สิกินมากกินตำบักหุ่งพี่น้องยามเด็กพี่น้องมื้อนี้จ้าพี่น้องแต่สาวน้อยตำแล้วเลย นี่จ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวเอาบักหุ่งลงก่อน
บน
ตำแล้วละจ้าพี่น้องเทเลยนะจ้าบัดนี้
ไม่ได้
ไปข้าวปุ้นลงเลย ข้าวปุ้น นั่งนี่เลย มาจ้าพี่น้อง เดี๋ยวบังกล้องดับอ่ะ กล้อง
ยังว่าไงนะ
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินแซ่บๆน้ำสาวหน่อยเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนพี่น้องคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมเบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหน่อยได้เห็นคลิปต่อไปพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้องกินแซ่บๆในตำหุง มีผักถั่วพูมีมักแตง มีผักกาดขาวแล้วก็ มีหลายอย่างพี่น้อง เอาลงมือเลยผักเต็มกระโตก อือหือ แซ่บพี่น้อง มาเลยพี่น้องกินยำดึก หิว
นี่ ไป ไงวะ
หิวข้าวพี่น้อง
นี่ค่ะพี่อ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยพี่น้อง ตำเอง กับขาไก่
งูฟังบนบ่เทิงคาไก่
เดี๋ยวก็บนังฟังอ่ะ เป็นเทิงขาไก่
เดี๋ยวนะคะเลยนะ
ผักแซ่บๆพี่น้อง แซ่บปะ
ครับ
บอกพี่น้องมาแซ่บ แซ่บจำได
เกี่ยมหลายเด้อพี่น้องเด้อกินตำบักหุ่งนำกัน มีขาไก่พร้อม
หิวเข่าวพี่น้อง หิวกับชัดเตี้ย หิวสบายดีพี่น้องเลย ลองมาก็ได้
สบายดีพี่น้องสาวเตี้ยย่อยให้เด้อจ้า
อืม
ยอด
จำ ขาไก่ซีฟู้ดพี่น้อง อืม เหนียวค่ะ
แซ่บปะ
แซ่บเลยนะ น้ำจิ้มตำเองเนี่ย อืม สุดยอดเลย
กินไก่บวง
สุดยอดพี่น้อง ความแซ่บ นี่ สาวพรหัวย่างครับ สาวพรย่อยให้บอยู่พี่น้อง ไปเลย ไปตั้งแต่เช้ายังทันมาอยู่
ไปได้เช้าๆนะ ไปเที่ยวใหญ่
จัก
คือเห็นเขา หายไปไกลๆหาย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
สุดยอด ความแซ่บ ตำบักหุ่งบ่เห็นพี่น้องเห็น <laughs> เห็นแต่ผัก
กระปุ่นหลายกว่า
ไอ้ sorry นั่งสูงนะไม่ได้เห็นเจ้ากับโพดโพงมองแปลงอยู่เลย เฮ็ดยังกะ เนาะพี่น้องเฮ็ดยังกะให้ได้จมได้ด่าได้เว้าจักเป็นคนอะไร
ปลา
ดีๆบ่มักดอกท่านได้จมได้เว้าแล้วมีแห้ง ผัวข่อยแล้วบ่มักไอ้ข่อยเป็นคนดีพี่น้อง เขาก็บ่รู้ว่าเราเป็นคนอะไร แล้วมักข่อยจม ตำหุ่งก็บ่เห็นหุ่งพี่น้อง
เอาปลาคาไก่นะเอา ยกมาเลย มันจิ้มตักเอาละ
เอาผักออกก่อนพี่น้องบ่เห็นตอนมาหุง
แคทแคท
นี่พี่น้อง ตอนมาหุงเห็นแต่ตอนกระปุ่น แซ่บพี่น้อง มีอันนี้น้ำถั่วงอก แซ่บๆพี่น้อง
ปีกไก่พี่น้องปีกไก่
อืม แซ่บปะ
เจ้า
สุดยอด
ปีกไก่เหนียว
ชิมือเนาะ คนตำแจ่ว เฮ็ดหยังก็แซ่บ
ทำยังไงพี่น้อง
สุดยอดจริงๆ น้ำกระปุ่น กินคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง เด้อพี่น้องผู้ใดยังคัดกินข้าวดึก มากินนำกันแซ่บๆแซ่บไปเลยพี่น้อง พันทีว่าเป็นหยังยังกินตำหุ่งตอนดึก บ่แม่นบ่อยากกินพี่น้องบ่มีหมูกิน เขาเช้าพรย่อยให้กับ พรหัวย่างกับไปตั้งแต่เช้าพุ่นย่างท่านมา ทีนี้ แฟนคอยก็หาก็เลิกงานมา ก็เลยมากินนำกันตอนดึกเลยล่ะมันจังมีหมูไหมกินผู้เดียวมันบ่แซ่บพี่น้อง
สะพันเราก็ไปละ
ไม่อยู่เหรอนั่นก็แม่โป แม่โปพาไป สาวพันธุ์หน้าฟองติ๋ว แซ่บเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งห่อน จักมันจะ ถั่วห่อถั่วงอกว่าถั่วห่อ พอเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดเด้ แซ่บพี่น้อง
กินน้ำบ่
เผ็ด คันบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บแม่นบ่พี่น้องเฮ็ดหยังกะสั่ง ต้องตำเผ็ดเผ็ด
แซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้ย เกลือเทศเลย กินมะเขือเทศน้ำพี่น้อง ผิวพรรณจะได้ดี
กินฮอตชาติหนาก็ยังดำคือเก่าแหละพี่น้อง
ดำแต่ดำดำดำงาม
เผ็ดเด้พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
โอ้
พ่อกระดาษที่ถูกลงในห้อง
อืม
เหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ย เผ็ดเจ้ะเผ็ด เผ็ดสุดยอดพี่น้อง หายเลยพี่น้อง เผ็ดแห้ง กินขาไก่ดีกว่า โตมันกินหมดแต่เฮิงเลยเอาขามันไว้ น้ำจิ้มพี่น้อง
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดแซ่บๆเผ็ดเอง น้ำตาไหล
น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องกั้งตัวเป็นๆนะ จิ้มกินยังแซ่บ
ถ้าผ่านกฎเมื่อใด จังที่ซื้อกุ้งมากินพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
เอาแบบ
ให้ครบ หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน ชั่วโมงก่อนพี่น้อง ขอกำลังใจจากพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่าน เขามาติดตามเขามาให้กำลังใจสาวน้อยในเด้อจ้า พี่น้อง
โอ้ยทำใหญ่บ่เฮีย
อือหือ สุดยอด ไก่เหนียว
โอ้
มัดมือพี่น้องยังไม่ได้กินข้าวไม่ได้ไปใส่นอนอยู่ห้องมัดมือมัดเว้น ที่ข้านไป ไปแล้วเสียเงินหลาย เก็บนมเอ้ยเก็บเงินไว้ซื้อนมลูก เก็บนมมาใส่
เดี๋ยว
โอ้ย
อืมพี่น้อง น้ำจิ้ม เผ็ดกับเผ็ดพี่น้องเลยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวเนาะ
อืม สุดยอด
ไก่บ้านมัน
มาแล้ว ลูกคอยพี่น้อง กินนมมือละสี่กล่อง เอ้ยมือละแปดกล่อง แพ็คหนึ่งมันมีสี่กล่องนะพี่น้อง มันกินมือละสองแพ็ค ย่อมมันเลย ตอนแรกมันว่าบ่แซ่บตอนนี้มันบอกว่าแซ่บ
กินได้แล้วบ่
โอ้ยมือละแปดขวดหมดแล้วได้หนมสื่อ ว่ามือวันพุธนี่สิไปซื้อผางเมือง อยู่บ้านเย็นบ่มีแล้ว กินหลายก็ดี จะใหญ่ไวๆ แม่เอ้ยแซ่บแม่เอ้ยมันว่า แซ่บอีหลีแม่เอ้ยฝากมาให้เฮาอีกเด้อมันว่า กำลังเฮียนเว้าพี่น้อง
ยังจับโทรศัพท์เอามาเอาเก็บปึ๊บ ดันไปดันมา จับรอบสามโยนเต็มเลยมัน
ผิดทรงแม่ใหญ่ไปไปบุญ แม่ใหญ่ไผแม่ใหญ่พงแม่ใหญ่อีหลาเด้ แม่ใหญ่อีหลาอยู่บ้านเชียงบานมันบอก <laughs> บ้านเชียงบานเนี่ยจะแม่นชัดแจ๋วเลย แม่ใหญ่คอยอยู่บ้านเชียงบานมาชาวพรใหญ่ให้
มาเด้อ
เอาน้ำให้แน่
ไปเลยปวงไอ้ลีไปมันมือมดเว้น
ไข่ โอ้ยแต่อยากจะไม่
โอ้ ไปก็คือบ้านผู้ช่องไปที่พี่น้องไปใช้มาบอกพี่น้องลูก
มาได้มาเด้อ กล้องบ่เห็นน่ะ
โอ้ย
เอาไอ้ฮักก็มาพี่น้องไปหมดมือหมดเว้น
สบายดีพี่น้องสบายในหายจ้า
ไปใช้มาเนี่ย
ไม่กะ ไปเที่ยว
ไปป่วงพี่น้องไปรั่วกินไหมเนี่ยมันจิ้มซีฟู้ดไก่ข้าวไก่แซ่บๆกินยัง ไหนเนาะ เป็นไดเพชร
สุดยอด
กินให้หมดได้เตี่ย เพชรอีหลีพี่น้อง ยอดแซ่บทั้งเพชรทั้งแซ่บ สาวพันธุ์อยู่ไสเนาะ สาวพันธุ์นาพองติ๋วนี่ มักถั่วผู้พี่น้อง ไอ้พันธุ์อยู่ไส
ต้องลาเขาเลย ไอ้เด้อ
เออไปเลย
ถ้าอยากตำเด้
กินเต้ล่ะ
บ่อด
มันกินปลาแดกมาได้ เพราะมันกินได้เพิ่นก็ กินอะไรสาวพรยายให้ ถั่วผู้แก่เนาะ ผักกะ ซื้อกับแพงนมอีนางกินในแพง แพงกินหลายอีก มันนักอีกค่ะผักกับแพงอีกมัน ตายแล้วพี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกกว่าที่ใหญ่ ได้จ้ะ ขอบคุณ เผ็ดไหมจ๊ะ เผ็ดสุดยอดเลยจ้ะ
เหลือแต่ตอนมันก็เล่น
ใส่มังหุงหมดอ่ะ ใส่นั่นหยาบ ใจหยาบ
เจ้าบ่กินข้าว
อิ่ม เผ็ด กินขาไก่มาสองขาขอเถอะ
มันเปื้อน มันแสบตา
โอ้โหเผ็ดอะไรสมใจอยากเนาะพี่น้อง อยากอยากเมื่อมือเมื่อเว้นพี่น้องแต่ว่าบ่มีหมูกินเนาะ ก็เลยกลางคืนก็ต้องกินเพราะมันอยาก ความอยากมันบ่ปานนี้ไผได้เนาะพี่น้อง อืม โอ้ ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เขามาผิด ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวน้อยหน่อยเด้อจ้า ช่องสาวน้อยก็ ก็สิเฮ็ดเกี่ยวกับการกินแล้วก็อาจสิเที่ยวเนาะกินน้ำเที่ยวน้ำพี่น้อง ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องสุดท้ายแล้วสวัสดีพี่น้องยกมาจะกินละ
ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ
บ๊ายบาย